โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนี่อยู่ผมไซโคแล้วก็อยู่RAF4EL นั่นเองนะครับผมก็วันนี้ก็จะมาแข่งสร้างบ้านกับเวลาอีกแล้วนั่นเองนะครับผมก็วันนี้จะมาแข่งสร้างบ้านเวลาก็คือ เราจะสร้างบ้านเพชรภายใน5นาที3นาที1นาทีแล้วก็5วินาทีนั่นเองนะครับผมท่านผู้ชมครับ นะฮะก่อนอื่นเราต้องใช้เพชรนะผมใช้เพชรเท่านั้นนะปานะเข้าใจปะ
อ่าเพชรอย่างเดียวก็คือเพชรใช่ไหม
นะครับผม ใช่ ใช่ก็คือเพชรก็คือเพชรอะนะครับมาพี่ให้เวลาเตรียมของก่อนแล้วกันในการสร้างนะน้องๆนะ อ้าว
อืม
ตายเหรอ
ไป
อ๋อไปนู่นไปนู่น
<laughs> ไม่ไม่ทำคิวตัวเอง
นี่ของตกป่ะน่ะเห็นของนะวันหนึ่งเดี๋ยวเก็บให้ นะครับ ก็คือเราจะสร้างบ้านด้วยเพชรเท่านั้นนะครับน้องๆนะครับ มาปาพร้อมยังพร้อมยังพี่เตรียมของมือหนึ่งนะเตรียมของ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 เตรียมเตรียมเตรียมอ๋อรู้แล้วจะเตรียมอ่ะ
มามามา ยังยังโอ้โห
นะ
อ่า
ผมจะสร้างบ้านได้แบบโอ้โหโอ้โหแบบมโหรีเลยนะแบบโหดๆไปเลยนะครับน้องๆพร้อมยังน้องปา
ใครเอาประมาณนี้พร้อมแล้วค่ะ
ใช้ของตกแต่งเพิ่มได้นะเช่นแบบพวกไม้อะไรก็ได้เพิ่มนะมา3 2 1เริ่ม5นาทีจับเวลานะครับน้องๆไม่พูดมากทำเพลงนะมันเริ่มสร้างกันเลยแล้วกันนะครับเชิญครับผมก็อย่างแรกที่ผมจะสร้างจะเป็นประตูก่อนแล้วกันเนาะโอเคครับปั๊บปั๊บโป๊ะเป๊ะไปหนึ่งทีครับ ทำทั้งสองชั้นไปเลยนะครับผมไม่ต้องกลัวแบบว่าฟ้าดินล้มทะเลลาลาบาลาบากาชามีนะครับ
เฮ้ย อะไรเนี่ยอะไรอะไร
เฮ้ยแรปเปอร์แรปเปอร์แรปเปอร์นี่เดี๋ยวแรปเปอร์
โอ้ยน้องช้าแน่เลยอ่ะ
ฮะ ทำไมน้องช้าจังเลยอ่ะ
บอกเพชร 57ใช่ไหม
เลขบล็อก57นะพี่บอกก่อนเผื่อแบบเผื่อสงสัยว่าเลขอะไรนะเลขบล็อกเพชรอ่ะ57นะบอกก่อน
อือฮึ
ปึ๊บ นี่ผ่านไปแล้วทั้งหมด30วินะครับน้องๆไวมาก ไวเหมือนโกหกเลยผมโกหกหรือเปล่าใช่ครับผมโกหกหยอกหยอกไม่ทุกคน35วิแล้ว
เฮ้ย
เวลาไวเหมือนคนคนก็ไวเหมือนเวลานะครับ
ลนอ่ะน้องลนเองอ่ะ
ล้นอะไรวะ ฮะล้นอ๋อล้นล้นล้น
ลน
นึกว่าใครล้มอะไรใครสะดุดล้ม
ลน น้องลนเอง
อย่าล้นอย่าล้นอย่าล้นเวลาไม่เคยรอใครอย่าล้นปลาเวลาจะหมดแล้วปลาอย่าล้นอย่าล้น
ลน
นั่นแหละคล้ายๆกัน ผมต้องต่อตรงนี้เพิ่มก่อนนะฮะ ถ้าข้างบนผมจะทำเป็นอะไรดีผมต้องคิดอีกทีนะครับน้องๆ ชั้นล่างนี่ผมน่าจะเป็นไม่ค่อยมีอะไรมากเพราะมันหัวติดอะ3บล็อก
อืม
ต้องหาอะไรที่มันดูเท่ๆสะดุดตาหน่อยนะครับ
อืมอืม
ผมต้องเอาก็อย่าลืม เชียร์ด้วยนะกันว่าชอบบ้านหลังไหนนะผมชอบบ้านเลขอะไรนะผมหมายไอ้นาทีไหนผมชอบเลขแบบว่าชอบบ้านใหม่มันเลขไหนอะงงไหมไม่งงหรอกจริง ไปถึงกับผมมางงกันไหมน่ะพูดตัวเองนะครับ
โอ้ยติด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 บล็อกเพชร
ก็อย่าลืมเชียร์ด้วยนะผมว่าชอบบ้านเลขไหนนะครับนาทีที่เท่าไหร่อย่างงี้นะ3 นาที
ใช่ ก็อย่าลืมให้กำลังใจพี่ด้วยนะ
ใช่ดูจบก่อนแล้วกันจะได้รู้ว่าชอบบ้านไหนนะครับ ก็มีคนบอกพี่ผมชอบ5วินาทีมากเลยครับพี่นะฮะก็เดี๋ยวเราต้องไปดูกันนะว่าสร้างบ้านยังไงให้ทันในภายใน5วินาทีเนาะ ยากอะป่ะจริงภายใน5วินาทีอะแบบ โอ้ครั้งที่แล้วเรายังสร้างยากเลยเนาะรอบนี้เราจะชนะไหมเนี่ยนะครับต้องมาดูกันอีกทีนะผมก็อย่าลืมเชียร์ด้วยนะครับน้องๆเชิบเชิบเชิบ
ยาก
เชียร์ยังเชียร์ยังเชียร์แล้วด้วยนะยังต้องดูจบก่อนนะดูจบก่อนยังให้จบยังให้จบ
อ้าวทำไมโอเคประมาณนี้
เฮ้ยตอนนี้ผ่านไปแล้วทั้งหมด2นาทีนะครับน้องปลา เชิบเชิบเชิบ
เกินไป
2นาทีแล้ว
นาที
เอ้า
เกินไป
เอ้าคือไปนี่คือ
<laughs> จะไปถึงไหนเลยเกินไป
อ๋อไม่ถึงไหนใช่ไหมถึงไหนละถึงไหนละ คิดนี่บ้านหรือสนามมวย What the fuck
ถึงสุราษฎร์ละ
ไปทำไมสุราษฎร์ไปทำไม
ไปเที่ยวไปเที่ยว
ไปเที่ยวอ๋อไปเที่ยว ไปเที่ยว
เนี่ย เที่ยว
เยี่ยวเยี่ยวเยี่ยว
<laughs> บ้านบ้านอะไรเนี่ยฮัลโหล
บ้านเพชรไง เรียบร้อย
ไม่คือน้องเนี่ยสร้างบ้านอะไร
อ๋อ พี่ก็เหมือนกันพี่เนี่ยบ้านอะไรสร้างเนี่ย
อะไรอะไรอะไร
อะไรสร้างบ้านวะแล้วสร้างบ้านด้วยอะไร
อะไร เออเรียงคำอะไรของพี่เนี่ย
สร้างบ้านด้วยใหม่ใหม่แล้วอะไรไม่ โอเคเรียบร้อยบ้านผมนี้ก็เสร็จแล้วครับน้องๆหยอกหยอกหยอกเกินไปเกินไป2 ที 43 วิ
คือแบบสะดุ้งเลยค่ะ
ถ้าเสร็จตอนนี้ก็โอ้โหจบแล้วนะ
มันไม่ใช่บ้านแล้วมันคือร้านค้าแล้วฮัลโหล
เออทำเป็นร้านค้าอะไรก็ได้นะไม่ได้ว่าหรอก ไม่ได้มันสวยนะครับผมให้แบบให้น้องๆเชียร์ว่าอ๋อพี่สวยจังเลยพี่ ถึงบ้านสวย อ้าว งงละสิงงเลยกันทีเดียวการเลยงงทีเดียวงั้นเราได้ตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ดีกว่าชึบชึบชึบ
กันเลยงง
ชึบชึบ บ้านผมออกสไตล์แบบว่าอะไรสักอย่างเนี่ยครับผมน้องๆก็คิดเอาเองนะเนาะ
อะไรสักอย่าง
ใช่ครับ มันคือบ้านอะจบไหม
ที่ไม่ใช่บ้านอ๋อ
คือบ้าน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  แล้ววางเก้าอี้บนนั้นทำไมวะนะบนโต๊ะอาหารเฉยเลย งงหมดละ ชึบ ผมทำเป็นร้านอาหารเลยกันเนาะไหนก็ทำไหนๆแล้วนะครับงงเหมือนกันแหละอยู่ทำไปทำมาเป็นร้านอาหารเฉยเลยงงนะ
งง
งงไปหมดละ
งง
ตอนนี้โคตรจะงง อีกสักพักก็จะงงแล้วก็งงงงงง
เอ้า
ชึบ โอเคผมว่าสวยอยู่นะเพราะว่ามันไม่ได้ดูแย่มากนะครับชั้นล่างทำเป็นอะไรดีวะผมคิดเองนะ
โอ้โอ้โคตรยากเลย
ชั้นล่างทำเป็นพวกที่นั่งเล่นแล้วกันเนาะ น่าจะโอเค ชึบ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 ตอนนี้ผ่านไปแล้วทั้งหมด3
ก็ประมาณนี้นะ
นาที 50 วินะครับน้อง
คืออะไรก็ไม่รู้เนี่ยใส่ไป
ๆ
มันคืออะไร
ใส่ไปเลยใส่ไปใส่ไปใส่ไปได้เลย
ไม่รู้
ข้างล่างทำอะไรดีวะ
ใส่ไปเลยใส่ไป
ผมมีเวลาเยอะในการตัดการในนั่นอ่ะไม่นะตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ต้องทำรีบทำครับผม เฮ้ยชึบโอ้ยชึบ
โอ้
ไม่โดนช่วยหนึ่งชึบชึบ แม่งวางยากว่ะบ้านที่แบบว่าหัวติดเนี่ยวางยากมากท่านผู้ชมนะครับ ชึบชึบโอเคได้อยู่หัวได้ใจ ติดไฟครับผม
ประมาณนี้โอเคประมาณนี้ประมาณนี้โอเค
เฮ้ยไฟ เตี้ยเลยว่ะ เดี๋ยวผมทำเป็นนี่นี่เดี๋ยวนะมันเหลือกี่ทีวะเหลือ30 วิโอ้โหโคตรไวเลย ไป30 วิเท่านั้นนะครับน้องๆ เฮ้ย
โอ้ยยากอะ
เฮ้ยตัวหายนี่ชึบชึบ ยากมากจริง ยอมรับ อีก20 วิเท่านั้น
วาย สร้างอะไรดีอ่ะ
27วิเดี๋ยวนะคิดก่อนทำอะไรดีวะ
โอ้ย
วางผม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 
สร้างอะไรดีอ่ะ
ชึบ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 ผมหน้าบ้าน ทำอะไรวะทำอะไรวะทำอะไรไม่มีอะไรทำแล้ว5 4 3 2 1หมดเวลาเรียบร้อยโอเคแล้วก็วางได้วะนิดหนึ่งไปหมดละ ไปพร้อมนะผม5
โอเค
ทีบ้านผมก็โอเคนะผมรอบนี้ก็มีแต่เฟอร์นิเจอร์เนาะมาต่อไปปลา3
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
นาทีนะ
แป๊บนึงเตรียมขวานกัน
เตรียมของให้เรียบร้อยเลย3 นาทีเนี่ยยากเหมือนกันนะเนี่ยนะ เดี๋ยวผมต้องเตรียมเพชรก่อนแล้วกันนะครับน้องๆแล้วก็วางกระจกนะครับเดี๋ยวนะขอเตรียมของก่อนแล้วกันปลาอย่าเพิ่งรีบดิเฮลโหล
อ่ะ
พร้อมยังพร้อมยังพร้อมยัง
อะไร พร้อมแล้วค่ะ
แต่เนี่ยพี่ยังไม่บอกว่าพี่ขอเตรียมของก่อนแล้วกันนะเฮ้ยเฮ้ยคนไม่พร้อมคนไม่พร้อม
<laughs>
มาพร้อมยัง3 2 1
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เริ่มโอเค3 นาทีจับเวลานะครับจุดจุดจุดหมดเวลาปล่อยเมาส์ไม่ใช่ไม่ใช่ยอยอเกินไปเกินไป
อ๋อโอ้โห
เกินไปเกินไป
เกินไป
หมายถึงว่าเร็วไป อ๋อ
อืม
ก็จริงนะชึบชึบ ชึบชึบ นะทุกคนนะชึบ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 ผมเอาไปชั้นเดียวแล้วกันเนาะชั้นเดียวน่าจะโอเคสุดละ ทำหลายชั้นบอกว่าผมน่าจะตายนะ
ลิฟต์ไม่ใช่ดิอลังเกิน
ใช่ไม่ได้ไม่ได้ ชึบโอเค
ดูละสร้างแบบไหนดี
ไปไหนอะ เอาบอกไม่ได้บอกไม่ได้ ชึบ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 
โถ
ชึบ เฮ้ยผ่านไปแล้ว34 วิโคตรไวเลย เกินไปเว้ยไวจะจัดทุกคนครับผม นะถ้าบ้านมันเท่ากันชึบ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  ชึบชึบ ชึบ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 ผมไม่ใช้ขวานวะผมงงกับตัวเองว่ะตอนนี้เห็นไหม เฮ้ยวางอะไรเนี่ย ลนจัดลนจัด
ลนจริงๆต่างคนต่างลนอ่ะจริง
ลนจัดประหยัดจริงมาปรับเช้าหน่อยปรับเองก็ได้
ไม่ได้
ปรับแล้วปรับแล้วผมต้องใส่เวลาปรับเช้าประมาณ80 วิ ชึบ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  ชึบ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  วางบ้านวางบ้านไม่ใช่วางบ้านวางไปประตูประตูประตูน่ะ
เฮ้ยวางบ้านนี่โกงใช่ไหมเนี่ย
ก๊อปปี้วางเลยแม่แบบสร้างไว้นานแล้วอะ โกงโกงโกงเกินโกงเกิน้
รอโอ
ผ่านไม่ผ่านแล้ว1 นาที 25 วิเดี๋ยวผมมีไม่กี่ทีเอง รีบสร้างรีบสร้าง
อุ้ยเวลา stop ก่อน stop แป๊บ
stop เวลา stop บอร์ด
เฮ้ย
ชึบชึบชึบ
เฮ้ยมันคนละเกม
ชึบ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 แปะมาหนึ่งที1 นาที 40 วิผ่านไปนะครับน้องๆผมจะคอยบอกเวลาเรื่อยๆกัน ชึบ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  วางนี่วางนี่วางนี่ก็วางนี่ชึบชึบ ชึบชึบ ก็หนังสือหนังสือวางทุกบ้านครับผมเราต้องมีหนังสือทุกบ้าน
เราต้องมีหนังสือทุกบ้า
ทุกบ้าน ด้วยความรัก
น
ด้วยภักดีไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวแล้วคนละเพลง ชึบต้องรีบวางนะครับน้องๆ ชึบ โอเคสวยชึบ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  ไม่ไรวะผมคิดนะมันนะในบ้านคันจมูกคันจมูก คิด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 เหมือนกันหรือเปล่าไม่ใช่คนละเพลงแล้ว เล่นยังเล่นอีกเนาะเวลาจะหมดจะมาแล้วเนี่ย
พี่เซลเวลาจะหมดแล้วยังจะเล่นอีกเหรอ
จริงเก่งมากเก่งในการเล่นวางเตียงแล้วกันนะผมไม่รู้จะทำอะไรแล้ววางเตียงแม่งเลยกัน ชึบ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  เอ็นชาน ชึบชึบ เอ็นน้องครับเหลือเวลา20 วิเท่านั้นนะครับน้องๆที่เพิร์ผมว่าผมเวลาเยอะกว่ารอบนี้ทำไมรอบนี้ผมสร้างเร็วอย่างวะ เพราะผมชิวๆได้เลยนะฮะเหลือเวลา15วิเท่านั้นนะครับน้องๆรู้สึกว่าผมน่าชิวๆนะรอบนี้เอ้ยรู้สึก3นาทีมันสวยกว่า5นาทีวะเอ้ยเออใช่กว่า5นาทีเฉยเลยช่างมัน5
อืม
4 3 2 1หมดเวลาโอเคเสร็จแล้วบ้าน5นาทีไอ้3นาทีของเราเนี่ยนะครับน้องๆก็อย่าลืมเชียร์ด้วยนะชอบบ้านไหนนะนี่เป็นไง
เย่ โอ้ย1 นาที
นาทีชิบหายแล้วว่ะ
เออ
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
อืม
ชิบหาย
โอเคจะสร้างเลยใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งดิเดี๋ยวไปขอเตรียมของกัน เตรียมของเท่าที่มี
สร้างละสร้างละเอง
เตรียมของเท่าที่สร้างได้ก่อน ตอนนี้นะเข้าใจไหม
น่าเหรอ
กำลังว่าคิดอยู่ว่ามันมีควรมีอะไรในบ้านบ้างนะ
โอเค
เอายัง3 2 1 1ที่เริ่มสร้างเลยโอ้โหแล้วผมต้องเสียเวลากับการวางอันนั้นไปแป๊บหนึ่งนะกับการกดจับเวลา
พอละ
เอ้ากูทำอะไรเนี่ยกูลนไปหมดแล้วลนไปหมดแล้ว ชึบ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  เฮ้ย40วิผ่านไป14วิผ่านไปไวยังวะไวยังวะไวชิบหายเลยชิบหายแล้ว ชึบ ทุกคนว่าผมสร้างทันปะผมว่าผมสร้างไม่ทันน่าจะเป็นกระต๊อบแทนอะ
กระโต๊ะ โอ้ยแล้วคนสร้างอือหือ เอากดผิด
เหลือแต่เวลาอีก20วิเท่านั้นโอ้ยไม่ทันแล้วเว้ย งั้นก็มีเฟอร์นิเจอร์หน่อยแล้ววะ เหลือเวลาอีก15วิ12วิผิด โอ้ยโคตรไวเลยชิบหายแล้วผมทำไงดีวะหนึ่งลนไปหมดแล้วทุกคนครับ ออกไปกัน
อืม อืม
3 2 1หมดเวลาปล่อยคีย์บอร์ดครับโอเคอย่างน้อยมันก็เป็นบ้านเนาะทุกคนเนาะ
ยังไม่ได้วางประตู
อย่างน้อยมันก็เป็นบ้านอ่ะ มันจะเป็น minecraft บ้านสี่เหลี่ยมก็เถอะนะครับ <laughs> ต่อไป5 วินาทียึดเคจะสร้างยังไงให้ทันวะเนี่ยบ้า
วางไว้ แป๊บนึงเตรียมเตรียมเตรียมแป๊บนึงเตรียมของมา โอเค
ฮะเต็มแล้วเหรอ มา3 2 1สร้าง5 4
อ้าว เอ้ย
3 2 1หมดเวลามันมี โอ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ยผมขอวางนี่หน่อยกันนะ เชี่ยโคตรยากเลยเป็นหนึ่งผมขอวางนี่ก่อนทุกคนเชี่ยมาวางยากมาตรงนี้
วางอะไรอ่ะ
วางไอ้นี่บล็อกหนึ่งเดียวบล็อกเดียว เสร็จละ
อืม
เดี๋ยวอย่างเงี้ยตรงนี้มีนี่เสร็จละอ่ะ
อืม พอละ พอละแค่นั้น
ขออีกบล็อกหนึ่ง โอเคมาเสร็จละ
อะไรไม่คนโกงคนโกง
ไม่พูดเดียวบล็อกเดียวมามันยัง ไปดูบ้านของปากันได้ไปฝั่งนู้นกันไป
อ่ะ มามามาเดี๋ยวค่อยทีพีมา อ่ะอ่ะ
<laughs> ฟันรัวฟันรัว ไหน ยัดขี้
โอเค แล้วไม่ได้สร้างอันนั้นเลย
ว่า5 นาทีเขาเป็นป่าเลยว่ะยัดขี้ไหนพาชมหน่อย โอ้เหมือนร้านอาหารจริงว่ะจริงเหมือนร้านอาหารมากนะครับน้องๆอ๋อ
อ่ะ ทำไม อืมเดี๋ยวเข้ามาเป็นบ้านหมดเลยปกติ
เป็นบ้านใช่ไหมแต่ว่าไปดูภายนอกไปดูภายนอกนี่เป็นเฟอร์นิเจอร์ก็มีแค่เตียงนะมีประมาณเตียงนะผมแล้วก็มีพวกโต๊ะเนาะเรียบร้อยไปดูไหนดูนั่นหรอ
ใช่
อ๋อมันก็เป็นเหมือนร้านอาหารเนาะเหมือนฟาร์มวัวตรงนี้นะไหนว่า3ทีไปดูฟาร์มทีกัน 3ทีเฮ้ย3ทีรู้สึกว่าออกดูดีว่ะบ้านกลมเลยว่ะกลมป๊อกเลย
แค่นี้แหละ แล้วแหละ อืม
เฮ้ย3 นาทีดูดีกว่า5 นาที แย่ว่ะทุกคนได้ว่ะนะครับ หน้า3 นาทีได้เอ้ย3 นาทีสวยดูดิมันเป็นกลมอ่ะเอ้ยเท่ว่ะ
5 นาทียังไม่มี เออเออ
ไหนไหน1 นาที1 นาที <laughs> ไม่ครับ
คิดไม่ได้
ไม่ครับ1 นาทีนี่เป็น minecraft เลยนะ
ติดประตูหน่อยประตู
ไปดูให้นะ
ติดประตูหน่อยเออเออ
อันนี้ก็เป็นสิเป็น1 นาทีอ่ะ5 วิโอ้5 วิโอเคจะเล่นว่ะอ่ะมานี้หน่อยอ่ะเรียบร้อยปลูกหญ้าปลูกบ้านนะครับ เนื้อสวยสวย5 นาทีสวยนะครับ เฮ้ยก็ชอบบ้านของปลาเลขไหนเอ้ยแบบนาทีไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะผมนะอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยไปดูของพี่ก่อน
ห้าห้าวิ โอเค
5 นาทีของพี่
อ่า โอ
โคตรอลัง้การนะครับถึงจะเป็น minecraft เล็กๆก็เถอะนะไปพาดูก่อนข้างในนะครับข้างนอกก็ไม่มีอะไรมากนะประมาณนี้เองนะครับนี่ภายในบ้านก็มีแค่นี้เอง มีเฟอร์นิเจอร์นะครับมีชั้นวางหนังสือนะปาดูได้ไปรีบไปไหนวะ นี่ชั้นวางหนังสือตรงนี้มีโต๊ะนะครับผมแล้วก็ตรงนี้มีคอมพิวเตอร์ให้เล่นเนาะไม่มีอะไรมากตรงเนี้ยอ่ะดูชั้น2
อือฮึ
ไป ชั้น2นี่ยังกับร้านอาหาร
ไป
นี่ บอกเลยว่าอย่างร้านอาหารนะครับผมนี่มีทุกอย่างเรียบร้อยแล้วตรงนี้เนาะไปล
โอ้
ง
คือยอมแพ้แล้ว
ยังอาจจะชนะก็ได้นะอาจจะแบบเด็กชอบบ้าน3
อ๋อออกไม่ได้
นาทีแต่3 นาทีสวยนะของปานะครับ ไปดูบ้าน3 นาทีของเรานี่บ้าน3 นาทีของเรา เอาวับ
โอ้
วับวับวับอ๋อนี่เป็นไง3 นาที3 นาทีนี่บอกเลยว่าไวมากนะครับไม่ค่อยมีอะไรเลยนี่
อุ้ยสวย
มีเตียงนอนตรงนี้นะครับเข้าดูนี่ตรงนี้เป็นกล่องนะตรงนี้เป็นกล่อง เปิดได้นะครับ ตรงนี้เป็นชั้นวางหนังสือแล้วก็เป็นโต๊ะเล่นนั่งเล่นเนาะตรงนี้เรียบร้อยไม่ค่อยมีอะไรเนาะ3 นาทีแต่ว่าผมว่าโอเคนะครับ1 นาทีนี่ไม่ครับเลยนะปาไปดู
ได้เลย
ไม่ครับ ดูภายนอกดูภายในดูภายใน
เหมือนกันเลย
เนี่ยมันก็ยังมีเนาะของอุปกรณ์นะครับน้องๆยังมีของนะผม1 นาทีนะไปดู5
เออยังมี
วิไปนี่5 วินาที นี่
เอาปิดตาปิดตาก้มก้มก้ม
อะไรดูเลยครับนะ
ดึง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 
เย้ เป็นไง
หุย
อย่างนั้นก็สร้างได้5 วิอ่ะ
คิดเท่
เป็นไงเท่ป่ะ
สวย
นะครับ ก็สลับ
อ่าแบบสักพักหนึ่งปีนขึ้น
นะ มันขึ้นได้หรอขึ้นได้นะของจริงแล้วก็ต้องแบบต้องกระโดดนะครับ
หลังคาข้ามได้เลย เออ
ก็ใครชอบบ้านของผมบ้านไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะผมก็ใครชอบบ้านไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะผม2 คนนะผมระหว่างพี่ป่าพี่แจมเองนะผมก็อย่าลืมเมนต์กันด้วยนะว่าชอบบ้านหลังไหนนะผมเช่นบ้าน1 นาที2 นาที 3 นาที 5 วินาทีอย่าลืมเชียร์ด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะก็ใครชอบใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ช่องไซโคนแล้วก็RAF4ELด้วยนะผมเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผมเย้บายจ้าโอ้ยแสบตาบ๊ายบายครับเย่เย่
บ๊ายบายนะ